สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาคลิปที่สองแล้ว หลังจากที่เขาไปเก็บเห็ดนี้มาเขาจะไปเก็บเห็ดยูคาต่อ อยู่ในสวนพ่อนะคะพ่อกับเลี้ยงกบ เขากำลังเก็บกบ ป้าปลา เลี้ยงปลาให้กบ อืม เมื่อวานนี้พ่อหนูเจียปลาหนูโหมันต้องให้อาหารหน่อยๆว่าหนูประเทศแล้วแล้ว
สองซ้อนนะลูก ต้องไข่
<laughs> ปลาท้องไข่ แต่ว่ามันท้องไข่แต่ตัวมันใหญ่ๆกว่าหมู่ หนูเกียร์แล้วหนูจะไปถามแม่แม่มาเกียร์สองส่วนพะนะ
สองซ้อนเท่านั้น
ปลาเยอะมากนะคะพอแล้วเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุกไว้ ปลาดุกกับกบ เลี้ยงไว้เถอะขายไว้เถอะกินเอง แต่ว่ายังไม่โตนะคะถ้าจะเอามาเลี้ยงมันโดนแต่ว่าปลาเริ่มใหญ่แล้ว มีหลายบ่อปลา บ่อปลาเยอะมากนะ อันนี้ก็บ่อกบ นี่กบเริ่มใหญ่แล้ว บ่อกบบ่อปลาเลี้ยงไว้ท่า อ่าไว้ท่า กินไว้ท่าขาย ไม่ได้เก็บอยู่นี่บ่พ่อ
บ่ลูกพูดตรวจก่อน
ถึงแล้วนะคะต้องไปย่างทำการย่างหา ต้องไปทำการย่างหาเห็ดในป่ายูคา ปลาแบบหลายแห่งตัว บางที่อาจจะมีคนมาเก็บก่อนแล้ว ต้องไปทำการเดินหานะคะเห็ดอยู่ในตะกร้าก็ลืมอันนี้ไปแล้ว
หน่อย
เจอแล้วนะคะ เอาบ่พอนี่
โอ้ยมันหน่อยพูด
<laughs> นี่ดอกน้อยๆสองดอกสามดอก สี่ดอกห้าดอก เราต้องทำการเดินหานะคะเพราะว่าอันนี้มันดอกน้อยแห้ง นี่นะได้สองดอกแล้ว มันกลมกลืนกันเดี๋ยวมาเห็น
ไปเฮือนไปเขียนเฮือนนี่
นี่ ได้แล้วนะ สองดอก ลูกสมุนกับมานำ <laughs> เดี๋ยวเดินเดินหานะคะ มันสีมันกลมกลืนกันมันเลี้ยวไปเห็น
ถ้าซ้ำนี่ อืม
อันนี้เก็บได้ปะ
อืม
นี่ ได้แค่นี้นะคะนี่ได้ดอกน้อยๆนั่นแหละ นี่ นี่ได้ดอกน้อยๆ ได้แค่นิดเดียวนะคะเพราะว่ามีคนมาเก็บก่อน มีคนมาเก็บก่อนแล้วเพราะว่ามาสวยเลยกะเทิงดอกมันมาหันไง ได้นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วไปให้ยายทวดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะ ได้เห็ด แล้วก็เห็ด เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเอาเห็ดไปให้ยายทวดกับแม่ยายนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ